โอโอเคผมวันนี้ก็ก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนนะผมก็กลับมาพบกับเหมือนเดิมกับ DVG Channel เช่นเคยผมแล้วจะไม่พูดกับเกม Roblox แกเรียกว่ามันไม่ใช่ว่า Survive the Piggy at in Area 51 นะผม โอเคผมวันนี้ก็ อยู่ในแมป Roblox เหมือนเดิมเนาะโอเควันนี้ก็เราอยู่ในแมป Area 51 เนาะ ที่เป็นสถานที่ที่เขาบอกว่า เขาบอกว่าเป็น อะไรก็ตอนเดินมาตรงนี้ก็จะมีมนุษย์ต่างดาวที่เหมือนกับว่าตกมาจากยานอวกาศเนาะโอเคก่อนที่ผมจะไปสู้กับผีผมก็ ให้คุณผู้ชมผมกดติดตามตอนนี้เลยผมกดไลค์ตอนนี้ผม กดไลค์แล้วเนาะโอเคถ้ากดไลค์แล้วก็ไปกันเลย อ่าแล้วก็ลืมบอกไปนะครับผมว่า ลืมบอกไปนะครับผม ว่าโอเคแล้วก็ วันนี้ก็เป็นคลิป cast เกมเนาะแล้วก็และที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกคืออย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ด้วยครับพอดีมันทำช่องใหม่แล้วอ่าเข้ามานี่ก็จะมีเจสันอยู่ในห้องครับผมแล้วก็ยิงเนาะ อันนี้ผมเล่นแล้วเนาะดูครับผมเล่นไปเมื่อวานแล้วเนาะเล่นไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหลือผมเล่นเนี่ย ผมเล่นตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบเจ็ดแล้วเนาะ อันนี้ผมอันนี้ผมก็จะมาพาพามาเล่นเนาะ อ่าถ้าคุณถ้าถ้าคุณผู้ชมมาตรงนี้เนาะมาตรงห้องที่เจสันอยู่นะครับแล้วคุณผู้ชมกระโดดขึ้นมาตรงนี้เนาะ อันนี้คือวิธีนะผมจะไปพาพาไปเอาปืนเนาะอันนี้เป็นจุดที่ปืนปืนลอง shotgun อยู่เนาะ นี่ผมเปิดมาอันนี้เราก็จะเจอปืน shotgun ตรงนี้นะครับอ่าก็จะได้ปืนเนาะ สำหรับคนที่เพิ่งเล่นแบบนี้เนาะ อ่ามาห้องนี้เนาะอันนี้ก็จะมีปืนอยู่ทุกที่เนาะ อ่าเดินมานี่ก็จะเจอเจสันนะผมวิธีการเดียวคือยิงมันเลย ยิงมันนะผมแล้วก็อ่ามันก็จะตายเนาะเหลือแค่หน้ากาก อ่าเมื่อคุณผู้ชมเดินมาถึงตรงนี้เนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นพิกกี้เนาะนะเป็นหมูครับพิกกี้เนาะเป็นหมูที่อยู่ในชุดกับคุณยายแกรนนี่ เนี่ยเนาะอ่าเดินมาตรงนี้ผมก็จะมีปืนอยู่ตรงนี้อีกนะผม วิธีการเดียวคือให้คุณผู้ชมผม กระโดดตรงนี้ครับผมแล้วก็ไต่ขึ้นไปเห็นบันไดไหมครับอ่าไต่ขึ้นมาปุ๊บเดินมาตรงนี้ก็จะเจอปืนนะครับผมมี เป็นปืนนะครับผมแล้วก็กดเปลี่ยนนี้ได้นะครับผมก็ อ่ายังมีปืนอยู่อีกตั้งเยอะแยะนะครับผม แล้วก็ มันจะมีการ์ดอยู่ตรงนี้เนาะ ให้คุณผู้ชมผมเดินมาตรงห้องนี้นะครับผมเห็นห้องนี้ไหมครับ ให้เดินมาตรงห้องนี้นะแล้วก็กดอ่าเห็นการ์ดไหมครับการ์ดเห็นการ์ดตรงนี้ไหมอ่าให้กดปุ่มอ่ากดปุ่มเนาะ แล้วก็ตามผมมาเลยเนาะอ่ากดปุ่มตรงนี้โอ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 ้ มันมาแล้วมันมาแล้วระวังระวังลบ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  อันนี้ตายแง่ๆเลยมายิงช่วยยิงช่วยยิงให้โอ้โอ้โอ้คุณยายแกนนี่มีไอ้ผีไอ้ไอ้เพนนี่ไวท์ก็มาตัวตัวตลกจากอีทน่ะภาพยนตร์น่ะน่ะอีทน่ะ โผล่จากนรกอ่ะไอ้เพนนี่ไวท์ไงดูมีผีตัวตลกด้วยอ่าตายเรียบร้อยครับผม อ่าให้คุณผู้ชมผมเดินมาตรงนี้เนาะ อ่าแล้วก็เอาการ์ดที่ได้มานะครับผม ใส่มาตรงนี้ก็จะมีปืนนะผมเป็นปืนเป็นปืนอย่างนี้เนาะ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมเดินมาตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชมก็จะเจอกับมนุษย์ต่างดาวสีเขียวเนาะ เจอเอเลี่ยนเขียวตรงนี้เนาะ เอาเอ้ยมันหายว่ะ อ่าแล้วก็ถ้าเดินมาตรงนี้ผมแล้วก็แล้วผมก็จะพาไปดูอีกที่หนึ่งเนาะ ยังมีการ์ดอีกที่หนึ่งนะครับผมให้คุณผู้ชมเดินมาตรงนี้จะตามผมมาเลยเนาะ โอ้ตรงนู้นก็จะมีเฟรดดี้นะผมเฟรดดี้คูเกอร์เนาะฆาตกร วิธีการเดียวคือยิงมันนะเนาะ อ่าเมื่อเดินมาตรงนี้นะครับผมก็จะเจอ การ์ดนี่ผมเป็น master card นะผม อันนี้วิธีเล่นนะอันนี้ผมสอนวิธีเล่นอ่าเมื่อเดินมาตรงนี้ผมก็จะมีเอา master card นะผมที่เราไปหยิบมาเนาะ เดินมาตรงห้องนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูทำไม มีอะไรมาหลังหลังเราไหม อ่าแล้วก็ทำการทำการนะผมก็ทำการนะผมเดินมาตรงห้องนี้นะครับ เอา master card นะผมเห็นตรงนี้ไหมครับมันจะมีประตูนี้อยู่เนาะมันบอกว่า find the master card to open this door อ่าเปิดมาปุ๊บก็จะมีปืนนะผมเป็นปืน Freezy นะผมเป็นปืนแช่แข็งเนาะ ให้คุณผู้ชมผมกดมาเดินมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ยิงมันซ้ำยิงมันซ้ำเฮ้ยยังไม่ตายเหรอ ยังไม่ตายอีกเหรอ โอเคผมก็ อ่าแล้วก็เมื่อคุณผู้ชมผม เวลาเวลาคุณผู้ชมผมเดินมาตรงนี้เนาะ จะเห็นเห็นเห็นมันจะมีโค้ดเนาะอย่างเงี้ยผมเห็นโค้ดไหมครับหนึ่งสามสี่ศูนย์นะผม จะจะเห็นโค้ดนะครับผมให้คุณผู้ชมผมเดินตามมาเลยนะครับ เดินตามมาเลยนะครับ โอเคเมื่อเมื่อเมื่อคุณผู้ชมผมเดินเดินมาตรงนี้เนาะ เดินมาตรงนี้ผมมันจะมีคำว่า find the code นะผมเห็นไหมครับให้พิมพ์ให้อันนี้โค้ดนะ โค้ดให้เขียนโค้ดลงไปผมโค้ดเป็นหนึ่งสาม ให้เขียนว่าเป็นโค้ดหนึ่งสามสี่ศูนย์ที่เจอห้องเมื่อกี้เนาะอ่ากดโค้ดอ่า เราก็จะเจออย่างนี้เนาะเป็นปืนนะครับผม เป็นปืนนี้เนาะ เราก็จะได้ปืนนี้มานะครับผม แล้วก็จะได้ปืนนี้มาเนาะโอ้ยผีตัวตลกผีตัวตลกผีตัวตลกไอ้นี่ไว้ เนี่ยนี่เป็น นี่เป็นวิธีการการพิมพ์โค้ดเนาะ เมื่อเปิดประตูตรงนี้เข้ามาเนื้อผมโอ้เว้ยไอตัวนี้ตีแรงสุดแล้วนะไอตัวเนี้ย อุ้ยแกรนนี่คุณยายแกรนนี่คุณยายแกรนนี่ หลบไอเจ้านี่ก่อนเนี่ยโอเคโอเคมันมันมีอีกที่หนึ่งเนาะ มันจะมีที่หนึ่งนะผมเป็นปืนนะผม ก็เป็นปืนนะอ่าโอเคเดินมาตรงนี้ผมเราก็จะมีห้องนึงเนาะเห็นปืนตรงนี้ไหมครับ อ่าเราก็จะมีปืนนะผมอ่าเลือกได้เนาะ ก็กดนะผมก็เปลี่ยนได้ ตรงนี้เนาะอ่าก็เราก็ได้ปืน sniper ผมก็สามารถเล็งไปที่เป้าหมายได้นะครับ โอ้เจอเฟดดี้เจอผมเฟดดี้ นี่ฆาตกร ถ้าคุณผู้ชมเดินมาตรงนี้ผมไมเคิลเมเยอร์ก็จะมาจะเอเราทันทีเนาะ มันอยู่ไหนเนี่ย เมื่อเดินมาตรงนี้เอ้ยไม่ดิ ไอ้ไมเคิลเมเยอร์มันอยู่ในห้องไหนวะ เอ้ยคุณผู้ชมผมเดิน อ่าก็จะแล้วก็จะแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมผม อ่าฮะถ้าเปิดถ้ามาตรงห้องนี้เราก็จะเจอเจ้าชักกี้มันอยู่ในนี้เนาะ ไอ้ตุ๊กตา โอเคก็มาดูเลยนะครับผม เปิดมาในห้องนี้ผมเราก็ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆเนาะผม เดินไปเรื่อยๆเนาะเดินมาจนถึงห้องนี้ผมเราก็จะเจอสกรีมเนาะ หน้ากากผียิงทันทีให้ยิงนะครับผม อันนี้ก็เราได้ปืนมาแล้วเนาะได้ไอเทมเนาะวิธีคือวิธีหาไอเทมแบบง่ายๆเนาะ จากนั้นก็ เดินมาห้องนี้ครับผมแล้วสกรีมมันก็จะยังเดินตามเรามาอยู่นะครับให้เราปิดประตูครับเพื่อไม่ให้มันออกมาเนาะขังมันไว้เลยนะครับมามันก็จะโดนเราขัง แต่ตอนนี้สงสัยที่สงสัยสุดคือไอ้ชักกี้มันอยู่ไหนแล้ววะ อ่าเดินมาตรงนี้เจอ เจอไอ้มันจะเอ๋เนาะเดินมาตรงนี้ผมเราก็จะเจอไมเคิลเมเยอร์เนาะฆาตกรที่เรารู้จักกันนะผมมันก็จะเอเราแล้วนะผมเมื่อกี้เนาะตกใจจริงนะครับผมเมื่อกี้เนาะ สุดท้ายก็เจอไอ้นี่มาจะเอเราอยู่ดีนะครับผม เอเฟรดดี้นะครับผมก็วิธีการเดียวคือยิงหัวนะครับผมโอ้ย โอ้โหฟันเราด้วย มีหน้าละว่าทำไมเอ็งเก่งขนาดนี้ แต่แปลกนะชักกี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะผมตอนนี้นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้แหละเนาะ ก็โอเคนะครับผมก็ ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ยับผมแล้วก็ แล้วก็ อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ยับนะผมแล้วก็ผมมีช่องใหม่แล้วนะผมเป็นช่อง DVG Channel Review ผมก็ช่องนี้ก็จะเกี่ยวกับการรีวิวของผมก็โอเคผมขอบคุณที่ดูนะครับผมโอเคครับ